สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ปลูก เป็นปกติธุระนะจ๊ะ <laughs> โอกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ไม่มีทุเรียนสักต้น ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน โอ้ยสาวหมุนเวียน มาห้าสิบเจ็ดหน้าฝน อารมณ์ดีเวลาลงสวนแล้วอารมณ์ดีใครไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านไปนะจ๊ะ ไม่ต้องเข้ามาลงมาด่าหรอกเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วกับคำด่า <laughs> นี่ให้ป๊าป๊าไปซื้ออะไรวะ พุทรานมสดใช่ไหม พุทรานมสดสองต้นนะพุทรานมสดสองต้นใช่ไหมโอ้ยมีติดดอกด้วย ที่ร้านวราทิพย์ที่เมื่อก่อน ในสวนเรานี่จะมีต้นไม้ต้นพืชของเขาเต็มสวนไปหมดเลย ให้ป้าป้าไปซื้ออะไรเปล่ามะละกอที่สุกแล้ว มะละกอ อะไรก็ได้ที่สุกแล้วเพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์มาโรยๆหวานๆไง แต่ที่ป้าป้าเขาไปซื้อมะละกอฮอลแลนด์มาสามต้น <laughs> ยังไม่ได้ถามเลยว่าต้นเท่าไหร่เนี่ย นี่ก็ยังไม่ได้ถามเลยว่าต้นเท่าไหร่ในพุทรานมสดเนี่ย แล้ว เข้าใจป่ะ อันเนี้ย พุทรานมสด ของแท้ ที่ตอนนั้นเรา ตัดกิ่งปักชำอันนี้มันพุทรา <laughs> ตัดกิ่งปักชำ ตอนนั้น พวกนี้เขาตัดกิ่งปักชำ ได้ที่เรา ไปซื้อมาแล้วก็เอามากินแล้วก็เม็ดเม็ดเม็ดมาฝังฝังไว้ ดอกพุทรานมสดจะเป็นแบบนี้ รอลุ้นนะจ๊ะ เช้าเช้าลงสวนแล้วมันก็จะมีความสุขในพวกเราเนี่ย เนี่ยลงคลิปไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก จริงๆไม่มีอะไรที่มันจะต้องซีเรียส ไม่ได้ไปยึดตรงยึดติด พวก ยอดซับยอดวิวเหรียญเหลินเพราะว่าแพลตฟอร์มมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นี่ของน้องหนวดสวัสดีน้องหนวด มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น นี่ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน ใครชอบอยากซื้อหาต้นมงต้นไม้ให้ไปที่ช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ เพราะว่าน้องหนวดเขาทำเป็นอาชีพ สนใจทักหาได้เลย ต้นนู้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั้น น้องๆเราเนี่ย ทำอาชีพสุจริต เพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์ add ไลน์ไป โทรหาติดหมดอะ อย่าไปซื้อในเพจที่มัน ขอเบอร์โทรศัพท์เท่าไหร่มันก็ไม่ให้ ไอ้พวกนี้มิจฉาชีพนะ ไม่อยากพูดถึงพวกมันหรอก พูดแล้วขึ้นทุกทีเลย หลายคนโดนหลอก โดนหลอกซ้ำ หลอกซากอยู่นั่นน่ะ เห็นงาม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  จริงๆมันต้องเอ๊ะบ้างนะ คือ ถ้าขอเบอร์โทรศัพท์มาแล้วมันไม่ให้ ทำยังไงก็ไม่ให้ ทักแชทค่ะ ทักแชทค่ะ พอโอนเงินให้ มันก็ เอ่อบล็อกเราทันทีอ่ะ เนี่ยไปหาช่องเดโชสุขอิน น้องที่น่ารักของเรา น้องหนวดน้องปอ พี่ขอให้น้องๆ กิจการรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมานะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญ ขอให้น้องๆดูแลสุขภาพให้ดีๆ ชีวิตพวกเราเนี่ยมันยังต้องทำมาหากินกันตลอด มีแมลงปอมาเกาะนิ้ว เดี๋ยวให้ดู นี่ แมลง ปอเกาะนิ้ว ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นแมลงปอมานานแล้ว <laughs> อุ้ย อ่ะ ให้เกาะ <laughs> ดูสิ เห็นไหม ดูสินั่น พระจันทร์สวยเด่น ให้เกาะไปเรื่อยๆนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ เกาะต้นไม้ก็ได้ เอา เดี๋ยวจะอัดคลิป อ่ะ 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 เออ เออ เนี่ยเกาะตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม พืชผักสวนครัวปลอดสารไง ก็จะมีพวก เอ่อ มาลงแมลงเข้ามาอาศัย มาแย่งอาหารอาหารพวกเรากิน ไอ้นี่นะ peanut butter หรือต้นเนยถั่วนะจ๊ะ เนี่ยตัดกิ่งปักชำติดได้ติดง่าย นี่แต่ก่อนต้นแม่อยู่นี่ น้องหนวดให้มาห้าหกปีแล้ว ต้นนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด เพาะจากเมล็ด แล้วก็ตัดกิ่งแล้วก็ทิ่มทิ่มขยายไปเนี่ยเห็นป่ะ นี่ ตัดกิ่งแล้วก็ทิ่มทิ่มขยายไปเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ อร่อย มีวิตามินอีค่อนข้างสูง มีสาร ต้านมะเร็งเยอะ เก็บกินอ่ะ เมื่อวานนี้เก็บกิน ทยอยเก็บกิน เขาก็ทยอยออกมาให้เรากินเห็นป่ะ เนี่ย แล้วก็ อร่อยดี เพาะจากเมล็ดก็ได้ เดี๋ยวจะหาหม่องปลูกเนี่ย แต่นี่เอาลงมาต้นหนึ่งแล้ว นี่ เอาลงหม่องนี้แหละ คอยกินพุทรานมสดกันนะจ๊ะ ถ้าต้นพันธุ์ที่เราซื้อมาเขาแข็งแรง เราสามารถขยายได้เมื่อรู้จบ เรียนรู้ได้ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไป ลงหลังบ้านสักต้นหนึ่งเนี่ย มะกรูด เพราะจากเมล็ดนี่เขาก็จะค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ คือเขาจะอยู่ได้นาน มากๆ แต่ถ้าอยู่ในวงบ่อซีเมนต์แต่เนี่ย คิดว่าโอเค คือชอบกินอะไรปลูกอันนั้นนะ อยากให้คน คือชอบกินอะไรปลูกอันนั้นนี่ยอดอ่อนๆเขากินอร่อยมากนะ หลายคนยังไม่รู้ เนี่ยบำรุงหัวใจดีๆ เนี่ย ยอดอ่อนๆใบอ่อนๆนะกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ อร่อยไม่อร่อยดูเอา นะ <laughs> แหว่งเลย <laughs> อุ้ย ยังไม่ได้เก็บมะนาวเลย เริ่มใบเหลืองเฮ้ย มะนาวบ้านเราขาดน้ำไม่ได้ด้วย เดี๋ยวต้อง ลูกโตด้วยอึ๊บ โอ้ยเดี๋ยวจะเก็บมะนาว เดี๋ยวถ่ายต้องอัดคลิปเก็บมะนาวด้วย เดี๋ยวกัน ถ่ายไปที่ละนิดละหน่อยกัน นี่โหระพาเอายอดมาจิ้มจิ้มโหระพาเอายอดมาทิ่มทิ่มก็ติดนะ หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้ เนี่ยผักชีช้าง บางทีก็สับสนนะ ข้อมูลน่ะ สับสน ไหนจะบอกโกดจุลาลำพาอะไรแบบเนี้ย ผักชีลาวงี้ สับสนไปหมดแล้ว นี่ เห็นไหมไต้หวันสตรอเบอรี่หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวด อร่อยมาก เราก็โหตัดกิ่งปักชำติดยากมากเลย มันต้องเสียบกิ่งติดตาไปดูวิธีการของน้องหนวดวิธีการดูแลนะ ไปดูที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะทุกคน พวกเรายังต้องทำมาหากินกันอยู่อย่างนี้แหละ จนกว่า โน่นจะหมดอายุไขนะ อย่างที่บอกนะ ค่าใช้จ่ายมันเดินนำหน้าพวกเราตลอดเลย เนี่ยอยากให้คนหลายๆคนหารายได้ จาก ออนไลน์นี่แหละ ขอให้ทำให้ดีๆเถอะ คือ คนขายดีน่ารักพูดจาดี รับผิดชอบดี นี่แหละ มันจะทำให้เกิดการบอกต่อเข้าใจป่ะ บอกต่อในสิ่งที่ดี บอกต่อในสิ่งที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นสินค้าดีเขาจะบอกต่อ คนขายดีพูดจาดีก็จะบอกต่อ คือมันจะมี ธรรมชาติของมนุษย์อะนะ จะต้องขยายต่อ เออ ถ้าคนนี้ไม่ดี เอาเปรียบ ลูกค้า เขาก็จะบอกต่อไปในทางลบ เพราะฉะนั้นการที่ เราจะรักษาฐานลูกค้าได้ก็คือสินค้าต้องดี การบริการดี การบริการหลังการขายต้องดี ต่อให้ลูกค้างี่เง่าหูแบบ จนแบบแทบจะทนไม่ได้เงี้ย เราก็ต้องอดทนนะ ถ้าจะขายขายของขายสินค้าเนี่ย จำเป็นมากเลยที่จะต้องอดทนกับลูกค้า ประเภทที่แบบ งี่เง่า ให้คิดว่าเขาป่วยนะ ถ้าเราคิดว่าลูกค้าคนนี้เขา น่าจะป่วย หรือถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงออกหงุดหงิดใจเราเนี่ยเออ ดูแล้ว ยังไม่หมดประจำเดือนนะ <laughs> ก็คิดว่าประจำประจำเดือนใกล้มา <laughs> คิดแบบนี้นะอุ้ยคิดบวกไว้ก่อนเลย โอเคโอเค ให้อภัยได้ อืมเข้าใจป่ะ อันนี้มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ของน้อง เอ เก้าสิบเก้า เกษตรอินทรีย์นะน้องเอที่น่ารักของพี่ต้อม เรามีน้องๆน่ารักหลายคนมากเลยเนี่ย เป็นเนี่ย คือจะอยู่กับพี่ต้อมไปตราบสิ้นอายุไขได้พวกน้องๆเราเนี่ย ฮะ เนี่ย อย่างของน้องหนวดเนี่ยก็จะมีอ่าไต้หวันสตรอเบอรี่ เอ่อ peanut butter เนี่ย ก็จะอยู่จนกว่าพี่ต้อมจะหมดอายุไขอ่ะ ของน้องบี ของน้องบีเหลือขมิ้นขาวเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปขยายละ น้องบีน่ารักมากเลย ส่งนู่นส่งนี่มาให้เรากินนู่นนี่นี่นั่นตลอดเลย เราไม่ค่อยมีอะไรส่งให้น้องบี เลยต้องฝากน้องบีช่วยทำบุญ เราจะได้ร่วมกุศลกัน เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้มาเจอกันพวกเรานะ เออทำบุญร่วมกันแล้วก็ มา เจอกันอีก ทุกๆชาติไป น้องเอก็เหมือนกัน นี่ น้องเอเขามีสวนนะ เอ่อช่วงฤดูทุเรียน ลำไยน้องเอเขาก็จะส่งมาให้เราน่ารักมากเลยน้องเออ่ะ ส่งนู่นส่งนี่มาให้ปลูกตลอดทำกุยช่ายน้องเอตายไปซะละ แต่ไม่เป็นไร สั่งต้นพันธุ์มาอันนี้ยังเหลือ ให้เป็นหน้าเป็นตาดูต่างหน้าให้พี่ต้อมอยู่ ตัดกิ่งปักชำขยายไปเยอะแล้วด้วย เนี่ยเขากินแล้วขับถ่ายดีนะ แล้วลูกเขียวๆอย่างเงี้ย เราชอบเอาไปกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้หลายคนยังไม่รู้นะว่าเขากินได้ เออมือใหม่หัดปลูกก็ยังไม่รู้เนี่ยกินแล้วก็ขับถ่ายดี อันนี้ของไหน เดี๋ยวจะต้องหาหม่องไปโรยๆบนหวานแล้วนะเนี่ย เป็นดอกนะเราต้องการให้เขาเป็นดอก กับเพราแดง หลายคนยังสะกด กับเพราไม่ถูกนะ ยังใส่รอเรือสระอะอยู่เลย ต้องเป็นกอไก่สระอะสระเอพอพานรอเรือสระอานะจ๊ะ พวกเราทำช่องนะ เราจำเป็นมากเลยที่จะต้องสะกดภาษาภาษาไทย ให้มันถูก หวยหลุด ร่วง เอา เดี๋ยวเราต้องริดใบออกแล้ว ไอ้นี่ก็ตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะแต่ถ้ากิ่งแก่ๆเงี้ยติด ค่อนข้างยากหน่อย นี่ของพี่ยุ้ย พี่ยุ้ยพี่ที่น่ารักของเราเองนี่อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทาง แน่ มีห้าสี บ้านเรามีสีค่ะสีเหลือง นี่นะพี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทของเราถ้าไม่บอกก็ไม่รู้หลายคนยังไม่รู้นะว่านี่เป็นเอ่ออ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางหลายคนยังไม่รู้กินได้ เมื่อก่อนเราไม่รู้ ดีนะพี่ยุ้ยบอกเนี่ยทีนี้ปลูกเต็มบ้านเลย ตุกจงตุกจัง คนขยันของพี่แจ๋วก็ปลูก นี่ ไต่ต้มจืดนะอย่างแซ่บเลยเนี่ยต้มจืดเนี่ย นะต้มจืดแล้วก็ใส่ต้มมาม่าอร่อยอร่อย อันนี้ก็คะน้าเม็กซิโกตัดปักชำติดง่ายด้วยอยากให้ทุกคนหามาปลูกกินไม่ทันกินไม่หมดก็มาทำปุ๋ยเขาจะมีพวกแคลซงแคลเซียมฟอสฟอรัส แล้วก็มีไซยาไนด์นิดๆหน่อยๆที่ทำกำจัดแมลงได้ด้วย พูดถึงไซยาไนด์แล้วทุกคนตกใจ อ่อนๆไม่เยอะแต่พยายามปรุงสุกนะจ๊ะต้องปรุงสุก หลายคนเห็นไปโยนโยนให้ปลากินโยนให้ไก่กินเราไม่รู้ไม่ ไม่แน่ใจมีงานวิจัยตรงนี้เปล่าว่าไก่เป็นยังไงบ้างปลาเป็นยังไงบ้างหอยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ ระยะ อายุเขาอาจจะ ไม่เยอะ ไม่รู้อ่ะ ต้องถามนักวิจัย ถามกรมวิชาการเกษตร อันนี้ก็สำหรับ นี่อยากให้ทุกคนหามาปลูกนะพวก พวกเอ่อพืชผักขมๆอ่ะที่บ้านเราจะมี เอ่อหนานเฉาเหวยใช่ไหม มีหนานเฉาเหวยมีอังกาบหนู มีฟ้าทลายโจรมีสะเดา มีบรเพชรของคุณหน่อยบ้านไร่พยอมตอนนี้คุณหน่อยดีขึ้นแล้วนะหลายคนอาจจะยัง ยัง ไม่รู้ถ้าดูจบก็คงจะ ฟัง คุณหน่อยดีขึ้นมาแล้ว พูดได้ เอ่อเดินได้นิดหน่อยแต่ยังอ่อนแรงอยู่ ขอให้คุณหน่อยบ้านไร่พยอมกลับมาแข็งแรงไวๆนะจ๊ะ ชีวิตพวกเราไม่มีอะไรมากหรอกเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม แต่ทำยังไง ให้ร่างกายเรา อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้แค่นั้นเอง กลับมาหายแข็งแรงไวๆนะคุณหน่อย เพื่อนๆกลุ่มปลูกผักคิดถึงแล้ว คุณหน่อยน่ารักมากเลย ส่งต้นมงต้นไม้มาให้เราเยอะแยะมากมาย ของคุณหน่อยก็อยู่อีกเยอะ ที่ส่งมา ผักกูด แล้วก็ เนียมหูเสือยังอยู่ นี่ก็อยากให้ทุกคนปลูก แน่นาแน่นา เพราะว่าเอาใบมาทำน้ำหมักไล่แมลง ไม่ใช่ไล่นะมันฆ่านะ เหายังตายหมดหัว คือ เรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะเราเองก็เรียนรู้มาจากกลุ่มปลูกผักทั้งนั้นเลย ความรู้ที่ได้มาทุกสิ่งทุกอย่างได้มาจากกลุ่มปลูกผัก นะ ที่เราปลูกนู่นปลูกนี่ ปลูกนั่น ได้ประสบความสำเร็จได้กิน เพราะว่าได้ความรู้มาจากกลุ่มปลูกผักทั้งนั้นเลย เนี่ยต้องขอบคุณพวกเขานะ ไอ้นี่บอนหวาน ต้น เอ่อทูนโชนอ้อดิบ จะมีของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นให้มากับพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารัก ก็เลยจับมาแยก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 ปลูกตอนนี้ ตีกันมั่วหมดแล้วนะ <laughs> ไม่รู้เลยว่าอันไหนของพี่หนุ่ยอันไหนของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น เออขยายไม่ไม่รู้จบเลยเนี่ย กินแล้วอร่อยอร่อยเวลาแกงส้มเนี่ย หลังบ้านก็เต็มไปหมดแล้วตอนนี้พี่หนุ่ยบางทีพี่หนุ่ยก็ขอไปทำอะไรป่ะไปแกงส้มแล้วก็แกงให้เราอีก อันนี้ว่าจะตัดออกนะ แต่ทีนี้เห็นอะไรเปล่า เห็นเนี่ย ให้มา เออ เห็นนี่มันเลื้อยมาไม่ใช่ให้มา อันนี้ก็คือเสาวรสเมื่อก่อนน้องบีส่งเสาวรสมาให้อู้บ้านน้องบี ปลูกอย่างเก่งเลยเสาวรส แล้วก็น้องแพทอีกคนนึงนะ น้องแพทก็ปลูกเก่งๆเสาวรสอ่ะ ของเรานี่ปลูก มีดอกพอดอกขึ้นมาร่วงไปละ เซ็งเลย ก็เลยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวให้เสาวรสเลื้อย นี่ก็จะให้เสาวรสเลื้อยไปที่ต้น เอ่ออ้อยดำของสาวน้อยทำสวนใช่ไหมงามไหม อ้อยดำเนี่ย งามงามนะของสาวน้อยทำสวนเนี่ยเห็นป่ะ สาวน้อย ผู้ที่ร้องเพลงเพราะมาก นี่ พวกเรานะมีภารกิจหน้าที่ที่สำคัญแล้วนะ งานลงงานสวนอะไรเงี้ยอาจจะแบบน้อยลง ก็ ดำเนินชีวิตต่อไปดิ้นรนกันต่อไปพวกเรา <laughs> ตราบเท่าที่มี เอ่อลมหายใจดิ้นรนไป ให้เลื้อยพันกับสาวน้อยเนี่ยสาวรสเนี่ย เมื่อก่อนน้องบีให้มาโอ้โห <laughs> เต็มเลย นี่หลายคนยังไม่รู้เดี๋ยวจะบอกให้ว่า เออ มะเขือ พวง เขาสามารถตัดกิ่งปักชำได้ เข้าใจไหม พวกมะเขือพวงมะเขือเปราะ เขาสามารถตัดกิ่งปักชำได้ หลายคนรู้แล้วปักแล้วก็ติดเต็มไปหมดหลายคนก็ยังไม่รู้ อันเนี้ยเอามาโรยๆหวานๆไว้แล้วเนี่ย ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้ว เนี่ย มะเขือ แกะมะเขือแล้วก็มาหวานๆโรยๆไว้ อันนี้เป็นของ ถ้าแตกกอมานะ เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้เอาออกกันนะ อันนี้ของของอ้อย น้องอ้อยให้มานะ อันเนี้ย หอม หอมบัวเลย หอมแบ่ง เราจะพยายามดูแลให้ดีเลยเดี๋ยวก่อน เนี่ยเหลือไม่กี่ต้นหรอก เดี๋ยวจะต้องบำรุงหน่อย อันนี้เดี๋ยวต้องเอาออกไป ไม่รู้ปลูกตรงหม่องไหน อันนี้เป็นของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นั่นเนี่ย โมโรเฮยะ มันเหมือนต้นปอปอ นี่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 เมล็ดพันธุ์อยู่นี่ นี่ เออ ได้เมล็ดพันธุ์แล้ว โมโรเฮยะ ต้นโมโรเฮยะ เดี๋ยวก่อน ค่อยๆทำไปทีละหน่อยสองหน่อย หูน่ากินจังเลย เด็ดเอาไป แกงดีไหมเนี่ยฮะ เต็มเลย เต็มเลย เดี๋ยวกัน เดี๋ยวจะต้องมาริดใบออกไง ริดใบออก เขาจะได้ เลี้ยงลูก อัดไปก่อนไฟดับ วันที่เราอัดคือไฟดับ เนี่ยริดใบออกนะ ให้เขาเลี้ยงลูก แล้วก็ ป้องกันพวก โรคต่างๆ ไวลงไวรัส ปลูกไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก อืม หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้ มะยมตัดกิ่งปักชำได้ อันนี้ งามดีเหมือนกัน ยังไม่ได้เอาไปลงกระถางเลยที่ตัดกิ่งปักชำเนี่ย กี่ต้นเนี้ย หลายต้นอยู่ด้วยนี่ เออ ติด ตัดกิ่งปักชำ ชะอม อันนี้เดี๋ยวต้องมาบำรุงหน่อยละ ลงสวนแล้วมีความสุขมากเลยเนี่ยพวกเรา นะ เวลาได้ลงสวนแล้วมันจะมีความสุข ชีวิตมีอยู่แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก เกิดแก่เจ็บตาย เนี่ยบั้นปลายชีวิตของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันหรอก บั้นปลายชีวิตเราคือนี่เลย แน่ อยู่กับสวน ชีวิตมันจะมีความสุข ยามเราเครียดเราก็ เดี๋ยว เฮ้ย จะถ่าย จะถ่าย มีเรื่องเครียดเครียดอะไรก็ลงสวนแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ไหนดูสิ ถ่ายหน่อยนะ ชีวิตพวกเรา ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป อืมเอบ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักจำไว้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ยึดติดอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วตอนนี้บันทึก การเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวของเรา ใครอยากสร้างรายได้ก็ต้องขยันหน่อยแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ กฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูเขา ตอนนี้พี่ยูเขาก็พยายามพยายามแล้ว แก้ไขปรับปรุงนู่นนี่นี่นั่น ส่วนแบ่งรายได้ก็ลดลง จากโฆษณา เราทุกวันนี้อาจจะได้ไม่ใช่อาจ ได้ค่าโฆษณาจาก เอ่อโฆษณาที่กดข้ามไม่ได้นั่นแหละ ตอนนี้มันก็ให้พยายามให้เราหาเงินเอง โดยการเพิ่มปุ่มนู่นปุ่มนี้ปุ่มสมัคร รายได้ต่อเดือนเอ่อให้ปุ่มสมัคร มาสมัครเป็นเป็น เอฟ ซี เรา จะอะไรพิเศษนะฮะเราคนธรรมดาน่ะ ใช่เปล่าปุ่มสมัครมัน ก็สำหรับ พวกอินฟลูเอนเซอร์ดารานักร้องนักแสดงนั่นแหละเหมาะมากที่จะมีปุ่มสมัครเป็น เอฟ ซี ได้รับข่าวสารข้อมูลที่ไม่ได้ เปิดสาธารณะ ใช่เปล่าเป็นสมาชิก อย่างเงี้ยรายเดือนห้าสิบ พรีเมียมเท่าไหร่แปดสิบอะไรแล้วแต่นะไปอ่านดูเถอะ มันให้พวกเราหาเงินเอง <laughs> หารายได้เองเพราะฉะนั้น คนที่มีช่องแล้วอะถ้ามีสินค้าบริการในมือนั่นแหละ แฝงขายไปเลย แฝงขายนะเข้าใจเขาว่าแฝงขายป่ะ เอออย่าไปบอกมันอย่าไปขึ้น หัวคงหัวข้อเดี๋ยวมันขอรายแบ่งรายได้เลยอีก <laughs> เอาทุกทางอ่ะใครจะมาเปิดตลาดเปิดห้างแล้วให้มานั่งขายของ ฟรีๆอ่ะมันไม่มีหรอกไม่ใช่มูลนิธิมูลนิธิยังต้องหาเงินเลย ใช่ป่ะมันก็ต้อง เอ่อเก็บเงินเก็บ ค่าทงค่าที่ค่าน้ำค่าไฟสิใช่ป่ะล่ะ ขายของได้กำไรมาก็ต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าที่สิ ไม่มีทางหรอกตอนนี้อย่างที่บอกอ่ะ หลายๆช่องอ่ะที่แบบผู้ติดตามตั้งหลายล้านอ่ะเลิกทำช่องกันไปหมดแล้วไปขายสินค้ากันหมดแล้วยิ่งพวกไหนช่องไหนที่มีทีมงานอ่ะที่จะต้องแบ่งรายได้จากช่องการทำช่อง YouTube ใช่ป่ะ เออเลิกทำกันหมดแล้ว <laughs> เราไปดูคลิปของพวกช่องที่ต่างประเทศอ่ะที่เขามีทีมของทีมงานไอ้นั่นก็กลับมาขายของกันหมดแล้ว เปิดนั่นแหละทำอย่างเงี้ยถูกต้องขายสินค้าดีสุดแล้ว เพราะถ้าจะมาแบ่งรายได้จากค่าโฆษณาพี่ยูเป็นไปไม่ได้และยาก มันต้องแก้ไขอัลกอริทึมสังเกตดีๆเดลองไม่ลงคลิปสิ รายได้ก็เหรียญลดลงลดลงลดลงใช่ไหม แล้วทำไม เอ่อมันไม่คิดให้เราแล้วอ่ะไอ้คลิปที่มีการแชร์เยอะๆยอดวิวสูงๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทำไมไม่คิดให้อ่ะ ฮะ มัน กำหนดจำกัด กี่อาทิตย์ ถึงจะปิดรายได้ เราเป็นคนชอบสังเกตไปสังเกตใน Analytics ดูนะ เออ ข้อมูลวิเคราะห์อ่ะแล้วเราจะรู้ว่าหลายคนที่เมื่อก่อนโอ้ยผมไม่ได้ลงคลิปเลยผมกินเงินเก่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> บอกว่ากินเงินเก่ามันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าลงไม่ลงคลิปเหรียญก็ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะ หาขายสินค้าสมัครมาทุกแพลตฟอร์มอ่ะเหมือนน้องหนวดเนี่ยเนี่ยขายต้นมงต้นไม้เนี่ย เอาแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะได้เพิ่มยอดขายให้เราได้ ไปแล้วหนึ่งสมองสองมือทำนะจ๊ะทุกคนหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนหรอกชีวิตพวกเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญเราจะต้องดูแลสุขภาพด้วยเวลาไปตรวจสุขภาพต้องตรวจสุขภาพร่างกายให้ดีแล้วก็ ตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยไฟมาแล้ว ได้ยินเสียงแล้วไฟมาแล้ว ทีนี้ พวกเราจะต้องดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มัน เอ่อ ถูกต้องตามกฎหมาย เราจะมีบั้นปลายชีวิตที่มีความสุข ไปเลยเด้อ ลงคลิปไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักแค่นี้นะ